พรุ่งนี้นะเรามี plan ว่าเราจะไปทำสวนกันนั่นเองนะครับผม
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงสวนที่อุทัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ถ่ายคลิปด้วยเหรอ
ถ่ายอยู่
อ๋อ
ยินดีด้วยเพื่อนยินดีด้วยเรียนจบแล้วเออ
ขอบคุณครับ เอาแล้วครับสวัสดีคุณทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กายนะครับผมและตอนนี้ เป็นเวลาประมาณ 8 โมงเช้า <laughs> ตื่นเช้าอย่างเดียว ก็นั่นแหละซึ่งพรุ่งนี้นะเรามี plan ว่าเราจะไปทำสวนกันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวก็ขอตัวไปจัดกระเป๋าก่อนสักครู่นะครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้ไปละ ยังไม่ได้จัดกระเป๋าเลยเดี๋ยวไปจัดกระเป๋าก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงสวนที่ อุทัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ ไง โอ้ มีนกบินผ่านด้วย ร้องด้วย โอเคนะแล้วตอนนี้ก็ เราจะพา เดินดูสวนกัน สักเล็กน้อยก่อนจะไปแต่งตัวนะเพราะรถพ่อแม่อยู่ตรงนู้น นะฮะ นี่คือ สวน ที่จังหวัดอุทัยนะครับ เป็นสวนของพ่อแม่ผมนะไม่ใช่ของผม <laughs> แต่แค่ขอมาถ่ายคลิปหน่อยเพราะว่า ไม่รู้ทำคอนเทนต์อะไรลงช่องดีตอนนี้ คิดไม่ออกนะก็เลยมาถ่ายทำสวนเอานะ นี่ กว้างเนาะ แต่ทางมันอยู่แค่3 คน มันกว้างก็ดีร้องไม่หยุดเลย จิ๊บจิ๊บจิ๊บร้องไม่หยุดเลยนะ ร้องอีกแล้ว ร้องแล้วไป โอเค นั้น มันร้อนด้วยแหละตอนเนี้ยนี่ขนาดบ่าย 3แล้วนะ แต่แดดนี่แบบสุดยอดเลย ค่อนข้างร้อนพอสมควรแล้วนะ โอเค เดี๋ยว เราไปแต่งตัวกันก่อนแล้วไป ทำสวนกัน Let's go โอเคตอนนี้เราก็แต่งตัวกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ปิดมิดชิดเลย เพราะแดดมันร้อน นะฮะ คือภารกิจต่อไปของเราก็คือ รดน้ำต้นไม้นะครับนี่ รดต้นไม้พวกนี้นี่ ใช่ นั่นแหละฮะ แดดร้อนทำสวนอย่างนี้มันก็ต้องแต่งตัวเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ใช่นั่นแหละ โอ้ ลมแรงซะด้วยตอนนี้ เสียงอาจจะ มีลมเข้านะครับขออภัยด้วยนะเพราะว่าลมมันค่อนข้างแรงนะ แดดร้อนแต่มีลมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปรดน้ำต้นไม้กันก่อนเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับ เดี๋ยวเจอกัน yeah โอเคนะฮะผ่านมาสักพักหนึ่งละ คือ มันร้อนจริงๆนะตอนนี้ อากาศร้อนมากเลยนะ เกือบ39-40 องศาเลยประมาณนั้น อุณหภูมิตอนนี้นะ แต่ก็มีลมผ่านตลอดนะถ้าคลิปนี้มีเสียงลมก็ขออภัยด้วยนะครับ ว่าลมมันพัดเยอะจริงๆพัดแรงด้วยไม่ใช่เบานะแรงนะ เนี่ยพัดแล้วพัดแล้วพัดแล้ว แล้วก็มีเสียง นั่นแหละ <laughs> ก็ ตอนนี้ยังไม่ได้รดน้ำเลยเพราะว่าแดดมันร้อน คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากอาจจะแค่มาทำสวนอย่างเดียว นะ อ๋อยังมีท้ายคลิป ขอยินดีกับเพื่อนด้วยที่เรียนจบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเป็นใคร เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ท้ายคลิป อย่า โอเคนะ ตอนนี้ก็ขอไปรดน้ำก่อนเพราะว่ามันจะมืดก่อนนะเดี๋ยวมันจะมืดแล้วงูมันจะมาสัตว์อะไรต่างๆที่หากินตอนคืนมันจะมานะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ เดี๋ยว ตัดไป ตอนไหนเดี๋ยวลมไม้แล้วเอ้าเวน <laughs> ลมไม้แล้วนะฮะ โอเค มันก็ โอ้ หน้ามืด ครับ โอ้เอามืดเหมือนเดิมนะ <laughs> ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ โอ้ยลมพัดเรื่อยๆเลยนะ ก็เอาเป็นว่าลมพัดเรื่อยๆเลย หันหน้าไปทางไหนบ้าง <laughs> ลมพัด <laughs> โอเคนะก็เป็นว่าเดี๋ยวเอาไว้เจอกัน อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ ผมรดน้ำอะไรเสร็จหมดแล้ว แล้วก็ ไปคุยกับเพื่อนนะครับว่าเพื่อนเขาเรียนจบ เรียบร้อยแล้วนะครับขอแสดงความยินดีกับเพื่อนผมด้วยนะฮะ congratulations นะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวไปเจออีกทีนึงนะครับ โอเคงั้นคลิปทั้งหมดวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ตรงโน้นเขามี งานบวชนะ <laughs> ก็เลยอาจจะมีเสียงสวดเสียงอะไรนิดนึงนะ สำหรับ วันนี้ก็หมดประมาณนี้แหละวันนี้ไม่ได้มาทำอะไรมากเพราะว่ามารดน้ำต้นไม้อย่างเดียวแต่ไม่ได้มีคลิปถ่ายเพราะว่า มันต้องขนน้ำไปรดน้ำต้นไม้โอ้ย ก็นั่นแหละ เอาไว้กับเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันมืดแล้ว ฝนก็กำลังจะตกด้วย เห็นในจอสว่างเนี้ย แต่ข้างนอก แต่ตอนนั้นน่ะ ที่ชี้เห็นปะเมฆมาแล้วนะ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยว ไป พักกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ใน EP หน้า เดี๋ยวไปคุยกับเพื่อนด้วย ว่าเพื่อนเขาจบการศึกษาเรียบร้อยแล้ว ยินดีกับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมดูได้นะ ถ่ายคลิป โอเคนะ ก็อย่าได้คุยไปตอนท้ายคลิปว่าเราจะมาโทรหาเพื่อน ที่ผมเพิ่งบอกไปว่ามันเพิ่งจบ เรียนจบอะนะเพิ่งเรียนจบ ก็เราจะโทรไป โทรหามาละ รอมารับสาย หุย รับติดแล้วรับสายแล้ว ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่ ทำอะไรอยู่วะ
มากินข้างนอก
โอ้ยข้างนอกโอ้โห นี่เลยกำลังจะโทรหาเลย
ถ่ายคลิปด้วยเหรอ
ยิน ถ่ายอยู่
อ๋อ
ยินดีด้วยเพื่อนยินดีด้วยเรียนจบแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงไหนอธิบายดิ
รู้สึกร้อน
<laughs> เพื่อนผมเรียนจบแล้วเว้ย
แล้วคุณอยู่ไหนนะ
ผมอยู่ที่ห้อง
อ๋อ
ที่รีสอร์ท
ฝาก กดติดตาม ฝากกดติดตามช่อง กายเลยนะ
<laughs> ฝากกดติดตามช่องด้วย
ฝากกดติดตามช่อง Guy K
อย่าฝากกดติดตามช่อง Guy K กันด้วยนะครับ
แล้วตอนนี้คุณอยู่ไหน
จนอยู่ที่อุทัยตอนนี้อยู่ในรีสอร์ทอยู่ในที่พัก
อ๋อขอสักหน่อยไหม
เอ้ยเปิดกล้องได้เปล่าคุณน่ะ
โอ้ยผมได้อยู่แล้ว
โอ้ยจัดไปพี่จัดไป เปิดเลยเปิดเลย อุ้ย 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 อุ้ยเอาอ่ะอุ้ยอุ้ยสวัสดีครับพี่อุ้ยทรงผมพี่เท่ยัง
เอาอายใครกันนะ
เฮียทรงผมพี่เท่ยังวะพี่
ฝากกดติดตามช่อง Guy K นะครับ
ใช่ใช่ใช่บอกคนติดตามด้วย
อ๋อไหนๆขอดูกล้อง
นี่กำลังถ่ายอยู่เลยแป๊บนะหมุนกล้องแป๊บ นี่เป็นไงเห็นปะ
อ๋อ
เนี่ยกำลังอัดอยู่เลยเนี่ย
อ๋อ
เย้ กำลังอัดคลิปเลย
เหมือนเดิมครับฝากกดติดตามช่อง
ก็
Guy K
<laughs> กดติดตามกี่รอบเนี่ย เออ ก็แสดงความยินดีกับเพื่อนด้วย
ทำไมครับก่อน อ๋อขอบคุณครับ
อืมอ่ะ
โอเคครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ขอบคุณครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิม
ฝากกดติดตามเอ๊ะ
ฝากกดติดตาม
อาบน้ำยังวะ อาบน้ำยังวะ
<laughs> ยัง <laughs> คุณกลับจากมาทำสวน กินแบบ
เหมือนเดิม
ใช้ได้เลยกินแบบสุดยอดอะตอนนี้บอกเลย
เหมือนเดิม คุณนี้ยังไม่อาบน้ำเหมือนเดิมเลยนะครับ
<laughs> เอาความจริงมาพูดด้วย จบแล้ว
ผมไปกินข้าวต่อนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน
ได้เลย แล้วเจอกันครับ ยินดีด้วยเรียนจบแล้ว ยินดีด้วย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมฝากกดติดตามช่อง
ได้
Guy_K
ครับผมครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการ คุยกับเพื่อนนะฮะเรียนจบแล้วก็ถือว่า ประสบความสำเร็จไปอย่างหนึ่งในชีวิตแล้วนะครับ แต่วันนี้ผม Guy_K นะฮะก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ พูดติดขัดอีกแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ว้าว ก็ต้องทำคลิปตรงนี้ออกมาสักครู่หนึ่งนะ มีช่วงท้ายคลิปอีกสักครู่หนึ่งนะ คือจะเป็นการขอโทษคนดูก่อนเลยนะครับ ที่ถ้าคุณได้ดูช็อตที่เป็นผมเนี่ยไปถ่ายทำที่สวน แล้วมันได้แค่แบบว่าเอ้ยถือกล้องไปดูไปเดินไปเดินพูดไปอะไรมันนั้นแล้วก็เปลี่ยนชุดไม่ได้พาไปดูสวนอะไรเลย คือต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยอากาศมันร้อนนะครับ แล้วก็2เนี่ยอุปกรณ์ ถ่ายทำก็คือกล้องตัวนี้นี่แหละ มันร้อนไปด้วย ผมก็กลัวว่าแบบเอ้ย ถ้าเราถ่ายเป็นแบบเวลานานเกินไป กล้องมันอาจจะร้อนเกินไป แล้วมันอาจจะมีปัญหาอีกทีในภายหลัง ผมก็เลย save กล้องไว้ก่อนเลยการถ่ายแค่แบบฉากต่อฉากช็อตต่อช็อตมาแค่นั้นเองนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ ถ่ายขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้าเนี่ยจะไปแก้ตัว ใหม่นะครับ ถ้ามีโอกาสหน้านะ หรือถ้าใครมีวิธีแบบที่จะสามารถแบบ save อุปกรณ์ถ่ายทำคุณที่สามารถถ่ายได้ในกลางแจ้ง หรือแบบสถานที่ไหนก็ได้ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ผมจะได้ไปปรับใช้ด้วย ก็มีประมาณนี้แหละ ไปละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ ว้าว มาแค่นี้แหละ